สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ วันศุกร์นะครับ อากาศ <coughs> อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเห็ดกันนะครับ ก็เห็ดฟางเราตัดใยได้ห้าวันแล้วนะครับ ห้าวันแล้ว เราจะพาไปดูกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่โรงสามนะครับ นี่ครับ ตัดใยห้าวันนะครับ โรงสามครับ พอมีนะครับ พอออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ นี่ครับ ตามขอบเห็นไหมครับ ตรงขอบ จับตามเหล็กนะครับ เห็นแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมานะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็มีกำลังใจนะครับ ก็มีรอบได้น้อยรอบได้เยอะ แล้วแต่นะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ศึกษาแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหามีแก้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เห็ดฟาง คนทำยี่สิบสามสิบปีก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับ เราเพิ่งจะทำได้ สี่ห้าปีนี้ปัญหาเรายังเจอไม่เยอะนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ เจอแล้วก็อันไหนที่เราแก้ไม่ถูกเราก็ถามเพื่อนๆในกลุ่มเอานะครับ อาศัยถามนะครับ เพื่อนในกลุ่มนะครับ ใต้ชั้นนะครับ <coughs> นะครับ ใต้ชั้น เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ สำหรับอาชีพเพาะเห็ดฟางของผมนะครับ ก็ ยังไม่เจอ ไม่ใช่ยังไม่เจอนะครับ เจอครับ เจอสูตรของตัวเองนะครับ เจอวิธีทำที่ ทำเห็ดออกเยอะของตัวเองแล้วนะครับ แต่ก็ ด้วยความ อยากได้เยอะนะครับ ก็เลยหาวิธี ทำ ใหม่ๆนะครับ หาวิธีใหม่ๆเข้ามาลองเข้าเข้ามาทดลองนะครับ หานั้นหานี้มาฉีดนะครับ บ้างนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ <coughs> หรือจะ หรือจะ ยังไงครับหรือจะ เป็นเหมือน พี่ๆที่ทำก่อนแล้วเขาโพสต์ลงนะครับ บอกว่า มือใหม่อย่างเรานะครับ มักจะหลงทางครับช่วง อายุประมาณ สองถึงสี่ ปีอย่างนี้นะครับ มักจะหลงทางนะครับมักลองทดลองใหม่ๆไปเรื่อยนะครับ ก็น่าจะจริงนะครับ เผื่อเจอนะครับเผื่อเจอ สิ่งที่ดีกว่านะครับเราก็ต้อง ลองไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ครับ นี่ลงสองนะครับ มาเรื่อยๆนะครับบางที่ก็ยังไม่มาครับ นี่ครับดอกเล็กๆ รอบนี้เราทำสามโรงพร้อมกันนะครับ ดูครับจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับ มีโรงสองนะครับเดี๋ยวพาไปดูโรงหนึ่งนะครับ นี่ครับโรงหนึ่ง โรงหนึ่งนี้ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ เห็ด มืดนะครับโรงนี้ไม่มีแดดมาสามวันแล้วนะครับ จับเม็ดน้อยนะครับแสงไม่เยอะนะครับ แสงเข้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังมาน้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ น่าจะทยอยมานะครับ มาเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้มีเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ดูครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่ครับมาเป็นหย่อมๆ อืม นี่ครับ ตรงนี้หน่อยนึง นะครับ ให้เห็นจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายเฉพาะที่สวยๆให้ดูนะครับถ่ายให้หมดนะครับ ถ่ายให้หมดเลยนะครับนี่ครับ ตรงไหนที่ออกก็ถ่ายตรงไหนไม่ออกก็ถ่ายนะครับ อาชีพเรานะครับเป็นอาชีพที่ ต้องอาศัย สภาพอากาศ นะครับเป็นหลักนะครับ เราแก้ไขสภาพอากาศไม่ได้นะครับต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศนะครับ ปรับตัวให้เข้ากับ สภาพอากาศที่เห็ดฟางชอบนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ก็พามาชมเห็ดนะครับคลิปนี้เรา เราจะอัปเดต เรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ